เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya ในงบ 200,000 ต้นๆนะฮะคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับนะฮะกับเจ้า SUZUKI CIAZ นะฮะปี 2018 เลยนะฮะ SUZUKI CIAZ ปี 18 1.2 GL นะครับนะฮะสวยมากเลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ 238,000 บาทนะฮะกับ SUZUKI CIAZ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับนะมีใบการันตีรับซื้อคืนท่าน 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สุดจดทะเบียนนะครับนะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% นะครับคันนี้ได้ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับเพื่อนๆครับนะรถเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง perfect แล้วสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนครับนะรถสวยมากเลยนะครับกับเจ้า SUZUKI CIAZ 1,200 ซีซีนะครับเกียร์ออโต้ น้ำมัน 22 กิโลลิตรประหยัดน้ำมันเหลือเกินได้ใหญ่ได้กว้างยอดประหยัดนะครับ ได้รถสไตล์นะครับซีดานขนาดกลางผ่อน 4 ปีตก 5,800 5 ปีตก 4,800 6 ปี 4,300 7 ปี 4,000 ถ้วน 7 ปี 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับนะใครสนใจมาเป็นเจ้าของได้นะครับมีเงินเดือนประมาณ10,000 เดียว มีเงินเดือน10,000 เดียวมาออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องโยนค้ำนะครับ นะรถของเรารับประกันราคาซื้อคืน 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำมานะครับเพื่อนๆครับ เงินเดือนแค่10,000 เดียวเท่านั้นเองนะฮะมาออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องมีคนค้ำนะฮะรถมือสองสมัยนี้น่าซื้อแล้วราคามันตกมาเยอะแล้วแล้วอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจที่น่าใช้ที่น่าเป็นเจ้าของนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นซื้อรถที่นี่ ปลอดภัยมั่นใจ 100% โชว์รูมเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่ นะบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ติดถนนใหญ่ตรงข้าม central salaya ตรงข้าม central salaya นะครับ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 200 คัน โชว์รูมเราเป็นโชว์รูม 2 ชั้นนะห้องแอร์นะครับเพื่อนๆครับนะสร้างโชว์รูมไปกว่า 50 ล้านบาทเพื่อให้ท่าน สบายใจนะโชว์รูมเรามั่นคงแข็งแรงแน่นอนที่เราเองเราไม่ได้เช่าใครนะเพราะฉะนั้นเราไม่หนีท่านไปไหนอย่างแน่นอนนะตอกย้ำความมั่นใจให้กับท่านเลยว่าเรา ตัวจริงเสียงจริงในวงการแน่นอนซื้อรถที่นี่รถคันนี้ปี 18 นะฮะ book service ครบเอกสารครบคู่มือครบรถปี 18 เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสวยมากรถ2มือนะครับรถ2มือคันนี้รถ2มือนะฮะรถปี 18 นะครับเลขไมล์แสนโลนะครับเพื่อนๆครับเล่มอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วชุดโอนครบเอกสารครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วเราก็มีใบรับประกันคุณภาพให้ว่าเราไม่หลอกคุณอย่างแน่นอนกล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมว ไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สมทราบสมทะเบียนนะครับ ท่านมาคืนเราได้เลยนะครับนะเพื่อนๆครับโอ้โหแบบประมาณนี้เลยกับเจ้า Suzuki Ciaz นะ 1.2 GL นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีปี 18 เลขไมล์ 100,000 กิโลผ่อนเดือนละ 4,000 บาท มีเงินเดือน 10,000 บาท ไม่ต้องมีคนค้ำเลย มีเงินเดือนหมื่นเดียว ไม่เอาคนค้ำบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะเบาคนนี้ไปเลยนะฮะ238,000 บาทนะครับนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากได้รถสวยๆรถมือสองมาซื้อกับเราได้เลย เราเปิดบริการทุกวันเลยนะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับนะ